ครับวันนี้อยู่กับรถไปเรื่อยนะครับวันนี้มาคุยกันถึงเรื่องเจ้า รีโว่ตัวนี้ที่เพิ่งไปบุกฮุบกระหัง แล้วดับตอนนี้เรามาถึงทางเข้า ฮุบกระหังแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างหน้าเป็นเบนซ์ shockpoint แล้วก็ เป็นเพื่อนของเบนซ์อีกคันหนึ่งนะเห็นว่าขับ2แต่ไม่รู้เข้าเปล่าแล้วก็พี่บอลกับ raceboyz รออยู่ข้างในแล้วตอนนี้ทางเป็นเหมือนนี่เลยออสเตรเลีย นี่นะฮะ ลงแค่นี้พอแล้ว มันมีหินตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันมีสันหิน เนี่ยตรงนี้มีสันหิน น้ำ ลึกขึ้นเรื่อยๆ
เอาเข้าป่ะ ค้อนเยอะไปละ ค้อน
เกิดอะไรขึ้นนะครับหลักๆคร่าวๆเลยคือ 1. น้ำเข้าสน็อกเกิลถามว่าติดสน็อกเกิลเข้าได้ไง คันนี้ ไม่ได้โดนต่อมาครับมันเพียงแค่เป็นการ ประกบเข้าไป เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ นะครับ แค่นี้เลยมันดับเพราะแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวดูตอนมุดเดี๋ยวยืมคลิปจาก raceboyz มานิดนึงนะครับเดี๋ยว ขึ้นคลิปของ raceboyz ให้ดูว่ามันดับยังไงมุดไปยังไงก็คันนี้ตอนมุดก็ ประมาณ ถ้าฝั่งคนนั่งข้างเนี่ยอยู่ประมาณครึ่งกระจกอะครับครึ่งกระจกเนี่ยครึ่งกระจกบานข้างส่วนฝั่งคนขับเนี่ยอยู่ประมาณ ปิ่มกระจกตัวล่างนะก็มุดไปเยอะไหมครับเราไม่รู้ลายเราไม่ได้ตามลายนะครับ เบนซ์ shockpoint เนี่ยเขาไปลายขวาแล้วแต่เราไม่รู้เราเคยมาครั้งแรกเราคิดว่ามันจะเป็น เสมอเสมอกันทั้งหมด พอลงไปปุ๊บจากน้ำที่มันเท่าเอวเนี่ย มันกลายเป็นเกือบเท่าอก แล้วรถมันก็เลยดำลงไปนะครับน้ำมันก็เลยดูดเข้าสน็อกเกิลเลยเข้ากรองอากาศ พอมันเข้ากรองอากาศเสร็จมันก็เลยดับ จริงแล้วการทำงานของไอ้เจ้าสน็อกเกิลเนี่ย มันดูดอากาศเข้าทางนี้ปื๊ดเสร็จมันจะมีข้อต่อนี้อันนึงอันนี้ของ TGM นะมันจะมีข้อต่อนี้อันนึง ปึ๊บแล้วมันก็จะเข้าไปใน นี้ อากาศจะเข้าในนี้ มันต้องโดนต่อแทนอันเดิมนะครับ อันนี้ไม่ได้มาบอกว่า TJ ไม่ดีนะครับ ที่รถเราดับไม่เกี่ยวกับสน็อกเกิลนะครับ จะเป็นยี่ห้อไหนนะครับ อยู่ที่การติดตั้งนะ ตอนนี้เราทำการแก้ไขแล้ว เรายิงซิลิโคนเข้าไปทุกจุดแล้วตอนนี้ นี่ ตรงนี้เหมือนกัน เรายิงเราแก้แล้วนะครับ หลายๆคนถามว่าหมดค่าใช้จ่าย หมดค่าใช้จ่ายในการซ่อม ไป เท่าไหร่นะครับ ก็ของเรารอบนี้เราโดนไปประมาณ 30,000 นิดๆนะครับ รวมค่ารถสไลด์ตั้งแต่วัน ที่รถมันดับเนี่ย ก็จะตกอยู่ประมาณไม่เกิน 40,000 นะครับ ก็ได้ เบนซ์ shockpoint นะครับ พี่เอ็มแม่กองแล้วก็สมเกียรติเซอร์วิสนะครับอาเกียรติเราเองนี่แหละช่วยกันนะครับ กับรถคันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนกล่องไปถ่ายของเหลวทั้งหมดนะครับ รถที่จมน้ำนะครับ หรือไปลุยน้ำมาหนักๆ หรือจอดแช่ในน้ำหรือปั่นในน้ำ เราแนะนำให้ถ่ายของเหลวนะครับ น้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์โฟร์ ถ่ายแม่งให้หมดทุกอย่างไปเลย อย่าไปเสียดายถ้าคิดจะเล่น งั้นถ้ามันพังขึ้นมาเนี่ย มันจะหมดเยอะกว่านะ ของเราเนี่ย ถ่ายไปหมดเลย แล้วก็มี เปลี่ยนกล่องเพิ่มนะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกิน 40,000 รอบนี้เราถือว่าโชคดีนะ อีกคันนึง อีกหลายคันเลยแหละที่ไปจมอ่ะ อีกคันนึงเห็นบอกซ่อมไปประมาณ 400,000 อันนั้นน่าจะเปลี่ยนหมดทุกอย่างครับ เพราะนั้นรู้สึกจะน่าจะเป็นเกียร์ออโต้ด้วย แล้วก็มิดเลย มิดกว่าเราอีกนะ ของเราโดนไปแค่นี้ก็ยังถือว่าโชคดีครับ ดวงดีอยู่ ก็เดี๋ยวกลับไป แก้มือกันนะ ต้องเข้าให้สุดนะครับ แล้วก็ คันนี้เรามีการกลับมาแล้วก็แก้เรื่องสน็อกเกิลกัน ใหม่ทั้งหมด เรารื้อออกทั้งหมด เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ก็คือการรื้อออกมาเนี่ย เห็นเลยว่าข้อต่อเป็นยังไง ในการต่อคันนี้มา ไม่ได้ยิงซิลิโคน ไม่ได้ยาอะไรมาเลย เพราะฉะนั้นน้ำมันเข้าได้ พอน้ำมันเข้า น้ำเข้าไปในระบบ พอเข้าไปในระบบเสร็จปุ๊บ แทนที่จะเป็นอากาศกลายเป็นน้ำ แอร์โฟมเปียก เปียกเสร็จ สั่งตัดรถ เรียบร้อย ดับ ก็ดับตามคลิปอย่างที่เห็นนะครับ ก็ใครคิดจะต่อสน็อกเกิลต่อให้ดีๆครับ ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เราไม่คุยเรื่องยี่ห้อนะ แต่ถ้าจะต่อให้ดีๆ ของมีแบรนด์ต่อไม่ดีดับนะครับ เพราะฉะนั้นจะใส่ของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ ต่อให้ดีๆครับ เช็คกันให้ดีๆ ต่อให้ดีๆ ส่วนอันเนี้ยเราจัดการเช็คใหม่หมดแล้ว ทำใหม่หมดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวฝากคลิปของวัยรุ่นเที่ยวป่ากันไว้ด้วยนะครับ ว่าเราจะไป ไหนกันต่อ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ วัยรุ่นเที่ยวป่าครับผม ตอนนี้อยู่อู่พี่เอ็มแล้วนะครับ เอ็มแม่กอง เพียมบอกซื้อรถใหม่ง่ายกว่า
ไม่นะผมไม่ลง
เป็นไงบ้างพี่
เนี่ย มีน้ำลงมาหน่อย
น้ำเข้าเครื่องเนี่ยผมว่ามันรั่วเข้าจากรูเนี่ยแหละพี่
ใช่เนี่ยตะเข็บเนี้ยต้องยาใช่นั่นแหละ
เนี่ ยใช่ไหม แล้วมันขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยมันขึ้นมา
เต็มนี่เลย
ใหม่อยู่แค่ประมาณนี้ เดี๋ยวทิ้งไว้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกัน